สวัสดีครับพบกับช่องกบวนกินยังไง ชาแนล นะครับมื้อนี้กบวนจะมากินหมากลำไยครับกินสดๆจากต้นเลยนะครับต้นมากินเนี่ยครับอยู่ทั้งต้นเลยนะครับนะครับ ต้นลำไยบ้านกบวนนะครับนี่ครับ ห้ามดราม่านะครับว่ามันสูงครับมันไม่ได้สูงนะครับ ต้น ทุเรียนเอาต้นนั้น ลำไยน้ำตั้มนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้สูงนะครับนะครับในหลังคาเงี้ยครับเงี้ยกบวนนะครับอยู่บ้านกบวนนะครับอยากกินหยังก็ปลูกอย่างละต้นนะครับ ปลูกอย่างละน้อยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้นต้นลำไยกับมันก็ตะโดนแล้วครับหลายปีแล้วครับ อยู่บ้านนะครับอยู่กับเฮียนเลยนะครับว่าบ้านโคกเขากับปลูกลำไยได้นะครับ ปลูกลำไยได้นะครับ อย่างน้อยก็สิมีต้นทุเรียนนะครับกับบ่แน่นะครับ <laughs> มากินสดๆครับกบวันเด้อครับ กินเนี่ยกินกับต้นเลยครับเพราะสร้างบรรยากาศน้ำนะครับ นะครับ นะครับหน่วยครับว่าปีนี้บ่ดกนะครับบักลำไยบ่ดกนะครับนะครับ กบวันก็ต้อยมาสดๆจากต้นเลยครับหน่วยบ่หลายปานใดนะครับ นะครับ ต้นลำไยนะครับ มีหมากบ่หลายปานใดเด้อครับปีนี้ครับเนี่ยครับเห็นเห็นหมากกันบ่ครับ นี่นะครับลูกกันครับ บ่ดกนะครับปีนี้ครับ ผมว่ากับพอดีกับต้อยมาได้ นี่นะครับนะครับ นะครับ กินกันสดๆคาต้นเลยนะครับ นะครับ แล้วก็วันในซิมเบิ่งนะครับว่ามันสิหวานบ่หวานนะครับ นะครับ เรามากินกับต้นเลยครับนะครับ เลยอยากจะมากินกับกบวันนะครับมาเล่นกับกบวันเลยครับ แล้วกบวันที่ขึ้นให้กินนะครับ ว่าปีนี้บอกแล้ว <laughs> ปีนี้นักใครดกวันไหนนะครับ เสียดปากกันนะครับฮ้อนครับ <laughs> มาเด้อครับนะครับ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งนะครับว่าสิหวานบ่หวานนะครับนะครับ กัดได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดยานะครับปลอดสารพิษนะครับ นะฮะ อืม หวานสุดยอดเลยครับ นะครับ หน่วยกับว่าไงนะครับเพราะมันเป็นลำไย ปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ ไม่ได้ฉีดยานะครับลำไยบ้านๆครับปลูกไว้บ้านเราเองนะครับ นะครับมากินสดๆคาต้นเลยครับ <laughs> มันหยุดนะครับ นะครับ อืม หวานหวานครับ ครับ ปีนี้มันไม่ค่อยดกนะครับลำไยครับ อ่าข้างนั้นกับต้นมะม่วงนะครับ ติดกันครับโกวัน ให้โกวันก็ที่มียางละน้อยนะครับ อยู่ข้างล่างกับ ข้างล่างกับเป็นหมกมีนะครับ นะครับ ต้นหมกมีหมกมีก็สุกแล้วล่ะครับอยู่ข้างล่างครับจะกินหอมๆไม่กันไว้นะครับ อีกน้อยก็สิพาไปเบิ่งตามผลทุเรียนนะครับ เบิ่งว่าทุเรียนที่ว่าต้อยมันที่ตายบ่นะครับ เดี๋ยวห้าเบิ่งครับกินลำไยกันนะครับ สดคาต้นเลยครับ นะครับ มีความสูงวันหยุดนะครับ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยครับ เอาครับ มีนายกบวันนี่ให้ลงคือนะครับหลังจากที่ว่าทอดกันได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับหามือแล้ววันที่ตายมาแล้วครับ มือหน้าบ้านนะครับ นั่งกินลำไยสดๆกันนะครับ สดคาต้นเลยนะครับ หามาว่าว่ามันสูงนะครับ ว่ามันก็ไม่ได้สูงครับเนี่ยครับอยู่ต่ำๆครับ ห่างจากที่ดินประมาณเมตรสองสามเมตรนี่นะครับ เอาเลยครับ สดๆคาต้นเลยครับ เอาไว้มีความสุขอย่างขนาดครับ ความสุขหลายครับ จะมีความสุขอะไรปานนี้ครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ โอ้หวานคักได้ครับสดๆเลยครับ กินยังไงนะครับผมมันกินยังไงครับ มันกินยาเป็นกับต้นเลยครับ บ้านโคกเขาก็ปลูกลำไยได้นะครับเป็นหน่วยได้กันนะครับ มาความสุขครับ วันนี้จะไปเบื้องต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวนี้ต่อไปได้ครับ สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครับต่อหลังจากที่ว่าทาบกันมาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับว่าตายแล้วครับนะครับต้นทุเรียนครับนะครับ ครับตะมือกบวนไทยนะครับเมื่อนั้นกะทิว่าตายนะครับนะครับยังสดๆอยู่คือเก่านะครับ ติดตามผลไปเรื่อยๆนะครับว่านี่เป็นยังไงครับต้นทุเรียนครับนะครับ เรียนทับไปกับต้นขนุนนะครับต้นหนมีครับนะครับ แล้วต้นมะพร้าวก็ที่มันยังแล้วเหรอครับว่ามันเป็นหยังว่าแมงกินได้บ่ครับนะครับ นะครับ อยู่ข้างต้นมะพร้าวครับต้นหนมีครับนะครับต้นหนมีนะครับนะครับ นะครับเนี่ยต่อเลยกับทุเรียนนะครับตกลงว่า ยังไงเก่านะครับบ่ตายนะครับต้นทุเรียนครับนะครับ บ่ตายนะครับ นะครับ อัดแดดาดที่ซองนะครับ ตรงนี้เด้อครับสวัสดีครับ